แบมแบมค่ะก็อยากจะไลฟ์ด้วยนะคะ แต่ว่าทุกอย่างค่ะมันก็มีเงื่อนไขของบริษัทนะคะ เมื่อแบมแบม ก็อตเซเว่น ค่ะ หรือว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าแบมแบมนั้นเป็นศิลปินเดี่ยวแทนซะแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะเขาแล้วก็วง ก็อตเซเว่น ค่ะ ได้หมดสัญญากับทางค่าย เจ วาย พี ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวค่ะจะมีอิสระเพิ่มมากขึ้นนะคะ ล่าสุดวันนี้ค่ะเห็นมาไลฟ์ในแอปพลิเคชัน V-Live นะคะ ขณะที่ไลฟ์อยู่ค่ะ ก็มีแฟนๆค่ะเข้าไปถามคำถามหนึ่งนะคะ บอกว่าอยากจะให้แบมแบมค่ะ ได้ไลฟ์กันกับคนไทยนะ เพื่อนๆคนไทยในแทกุกไลน์บ้างค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนะคะมีการอ่านข้อความนั้นด้วยค่ะ แล้วก็ถึงกับต้องร้องโอ้ออกมาเลยนะคะ ก่อนที่จะส่ายหน้าไปมาค่ะ แล้วก็บอกว่าเออมันเป็นเรื่องยากจริงๆเลยนะ ที่จะทำให้มันเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าจะให้ค่ายนั้น say yes ค่ะ เพราะว่าถ้ามันง่ายเนี่ย เออมันก็คงจะเกิดขึ้นไปนานแล้วนะ แต่เพราะว่ามันยากไง เลยไม่เคยได้เห็นแบบนี้มาก่อนค่ะ ซึ่งก็อย่างที่หลายคนเคยเห็นเนาะ ขนาดว่าลิซ่านะคะ ไปทานข้าวกันกับเพื่อนๆนะคะ บรรดา Idol คนไทยด้วยกันค่ะ เธอก็ยังมาได้เพียงแค่เสียงนะคะ หรือไม่ก็มาแค่มือเท่านั้นนะคะ คือมันคงเป็นเรื่องยากจริงๆนั่นแหละค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคงได้เห็นนะคะ พวกเขาเนี่ยมาไลฟ์ด้วยกันไปนานแล้วนะคะ แต่ก็เชื่อได้ว่าค่ะ พวกเขานั้นพูดคุยกันนะคะ แล้วก็มีความสนิทสนมกันมากแน่ๆค่ะ เพราะว่าก็มีไลน์กลุ่มนะคะ ที่ชื่อว่าแทกุกไลน์ค่ะ เอาไว้ติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลานะคะ เพียงแต่ว่าไม่สามารถค่ะมาปรากฏตัวนะคะ แบบตัวเป็นๆในไลฟ์เดียวกัน หรือว่าพูดคุยกันให้เราได้เห็นเท่านั้นเองค่ะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวค่ะที่หนุ่มแบมแบมค่ะ ถูกขอให้ไลฟ์กันกับเพื่อนๆคนไทยนะคะในวันนี้ค่ะ ก็เจ้าตัวค่ะก็มาไขข้อข้องใจนะว่าเอ๊ะทำไมนะถึงไลฟ์ด้วยกันไม่ได้นะคะอ่ะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารและก็ความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า